สวัสดีครับ ผมวิศรัตน์นะครับ G Park กรรมการผู้จัดการแล้วก็เป็น ซี อี โอ ของ G Park เองนะครับ วันนี้ขอทำความเข้าใจกับแฟนคลับแล้วก็ผู้สนใจนะครับ เพื่อให้เข้าใจถึง ระบบ Pallet Multi-Floor Pallet อย่างที่เราเห็นเนี่ยนะครับ หัวใจสำคัญของมันก็คือตัวเครื่องจักรสีฟ้านี่นะครับ เราเรียก CART นะครับ CART จะประกอบด้วยหัวใจสำคัญเกียร์มอเตอร์ทั้งหมดที่ drive unit ชุดนี้มีทั้งหมด ห้า ตัว สอง ตัวแรกเนี่ยนะครับคือตัวนี้นะครับ ขวามือผมแล้วก็ซ้ายมือผมตัวนี้จะเป็นตัวที่ทำหน้าที่ในการเคลื่อน ที่ในการพา เครื่องจักรสีน้ำเงินเนี่ยนะครับคือ CART เนี่ยหลังจากที่ pick up ไอตัวพาเลตเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับก็จะพาพาเลตเนี่ยเข้าไปจอดในที่ต่างๆนะครับในระบบของมันเนี่ยก็จะมีหัวใจตัวนี้คือ traveling motor ส่วนอีกสองตัวนะครับเราเรียกว่า friction wheel หรือว่าตัว picking motor นะครับมันจะทำหน้าที่ในการ ดึงพาเลตเข้าและก็นำพาเลตเข้ามา ใน CART และไม่ก็ส่งพาเลตเข้าไปที่จอดมันนะครับเดี๋ยวจะให้ทอนขยับนะครับดูตัวการทำงาน mechanism ของมันนะครับอาทอนลองขยับให้ดู หัวใจสำคัญของการทำงานจะสังเกตว่ามี friction wheel อยู่สองตัวนะครับในการทำหน้าที่ดึง ตัว bracket ตัวกลางเนี่ยนะครับ ของตัว pallet เนี่ยเดี๋ยวจะให้ช่างทอนนะครับขยับพาเลตเข้ามาทั้งตัวนะครับหลังจากที่เห็นการเคลื่อนที่ของ traveling แล้วเนี่ยมันจะเคลื่อนที่ไปประมาณ สิบห้าเซนหรือหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิเมตรเท่านั้นนะครับแล้วก็ดึงพาเลตเข้ามาและหลังจากนั้นตัว picking มอเตอร์ตัวนี้หรือ traveling motor ตัวนี้นะครับก็จะเคลื่อนที่เข้ามาในตำแหน่งของมันเดี๋ยวใช้ช่างทอน ดึงพาเลตให้ดูนะครับ โอเคครับ สังเกตไหมฮะ ตัวนี้ก็เคลื่อนที่กลับนะครับเคลื่อนที่กลับ เมื่อพาเลตเข้ามาในตำแหน่งที่ถูกต้องของมันแล้วเนี่ยนะครับก็จะมีการตรวจสอบว่าระยะทั้งหมดถูกต้องแล้วจากนั้นก็จะเป็นการเคลื่อนที่นำเอาพาเลตชุดนี้เข้าไปที่ลิฟต์หรือเข้าไปช่องจอดต่างๆ พอเข้าใจนะครับนี่คือระบบของการทำงานของ CART Pick and Pick Shift and Picking นะครับขอบคุณครับ